ปีนี้สองห้าหกแปดเนี่ยที่ ที่ ที่ที่เชียงรายแล้วกันยังไม่บอกระบุพิกัด
แต่งงานเหรอแต่งแบบพุทธหรือแบบคริสต์หรือแบบอะไรคะ
ก็โอ้โหมันมหาเก่าแต่งแบบคริสคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้สิเดี๋ยวเผื่อเผื่อภรรยาเป็นคริสเตียนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
นี่แหละคริสเตียนด้วยเป็นพุทธนี่แหละ
อ่า
เที่ยวงานล็อกนะเหมือนเหมือนมาเที่ยวปีใหม่ที่
แล้วทำไมถึงต้องไปแต่งที่เชียงรายคะ
บ้านเกิดแม่เขาบ้านเกิดเขาเขาเกิดที่นั่นก็เหมือน
ไม่
ย้อนกลับไป
แสดงความดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้สาวๆจะผิดหวังไหมโอ้คงไม่หรอกดูจากหน้าตา
โอ้คืนนี้คืนนี้แบบแม่ยกนอนน้ำตาร่วงกันระนาวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมีคนบอกแต่งงานเหรอคะ เขาคิดเขาจะคิดว่าพี่พูดจริงหรือพูดเล่นอะไรไหมเขาจะคิดงั้นไหม
เรื่องจริงทุกคนเชื่อฉันเถอะฉันน่ะรู้วงในมาสักพักแล้ว วงในที่ไม่ใช่แอปสั่งอาหารนะ
เดี๋ยว แพรรี่พี่พี่เคยให้แพรรี่รู้แบบคนใกล้ชิดพี่เหรอ
รู้หนูนั่งหนูหนูนั่งทางใน
พี่ไม่เคยบอกฟอร์ดนะ บอกฟอร์ดนี่ยังไงอ่ะคือ return เต็มเต็ม
เอาเอาเรื่องตัวเองก่อนเถอะค่ะเรื่องหนูมันมันไม่สำคัญละยังไม่หนูยังไม่ไปถึง part จะแต่งงานเลยอะไว้เงียบเงียบฟาดเรียบนะเนี่ยมันเข้าตำรานะ
พี่สี่สิบหกแล้วนะเวลาพี่เห็นเด็กอะพี่สังเกตว่าพี่พี่หลงเหลนพี่มักชื่อแอนฟิลเหลนพี่น้องเจ้าแม็ก
เหรอ
แบบน่ารักมากพี่หลงเหลนพี่มากพี่รักมากแล้ว
งั้น งั้นแสดงว่าขออนุญาตถามแบบ feel นักข่าวเลยนักข่าวแบบ top ดาราอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวจะเธออย่างเงี้ยเรามี <laughs> เรามีสิทธิ์จะเห็นสมปองน้อยใช่ไหมคะ เบบี
ก็ตั้งใจ ก็ตั้งใจคือจริงๆพี่พี่บอกว่าพี่จะไม่ไม่ซีเรียสมีไม่มีแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีได้อ่ะ
เหรอ ว่า
พี่อยากมีเพราะว่าตอนนี้พี่เห็นเด็กน้องเดย่าอย่างเงี้ยลูกเจ้าเดียเจ้าไดสามขวบเนี่ยพี่น่ารักมากเลยพี่เห็นแอนฟิลเหลนพี่ โหมันน่ารักอ่ะแล้วเห็นเด็กพี่จะรู้สึกอ่ะลูกครูวุฒิชื่อนามามิน้องนามามิเนี่ย พี่จะหลงพี่จะหลงเด็กมากเลยอ่ะหลงรุ่นเหลนรุ่นอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีได้ก็อยากมีนะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มันอาจจะเป็น
ทำไมถึงทำไมถึงตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจกับผู้หญิงคนนี้คะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถมัดใจพี่ชายหนูได้นอกจากที่ทำให้พี่ชายหนูเสียน้ำตาไปตอนที่อัดเพลงแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมถึงทำไมถึงสามารถไอเหตุผลที่ก็คงจะต้องต้องมีอะไรเด็ดแหละที่ทำให้พี่หนูร้องไห้ได้แล้วก็ทำไมถึงทำให้แบบมัดใจได้ครองใจ สมปองได้อะไรอย่างเงี้ยอะผู้ชายที่ชื่อสมปอง
ก็ย้อนพอออกมาสามปีแล้วมันก็มันก็ มันก็ได้รู้จักเขาใช่ไหมมันได้รู้จักเขา แล้วมันก็เป็นช่วงที่เราแบบอ่ะถึงอาจจะพี่อาจจะเข้าใจไปเองหรือด้วยอาการที่มันเข้าว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ย เราก็มันต้องการกำลังใจอ่ะมันต้องการคนที่อยู่ข้างๆคนที่ให้กำลังใจเราคนที่อะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่แล้วเขาก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยพี่เป็นคนที่พี่มีใบขับขี่ใบที่สองแล้วนะ แต่พี่ไม่ขับรถ
เออนั่นแหละ <laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่พี่สาวคนเล็ก พี่สาวคนเล็กพี่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์
ค่ะ
พี่ก็แบบฝังใจว่าโถพี่กวงเลยแล้วพี่เป็นคนเหมือน พี่โง่หลายเรื่องนะพี่จะกะระยะไม่เป็นเวลาวิ่งสวนกันเฮ้ยทำไมมันฉิวเฉียดกันทำไมมันไม่ชนกันวะพี่จะเป็นคนแบบไม่เหมือนไม่เหมือนแพรรี่อ่ะแพรรี่ฝึกขับรถหลังจากฝึกกี่กี่เดือนนะแล้วขับเป็นเนี่ย
โอ้ยแค่อาทิตย์เดียวก็ที่วัดที่ลพบุรีไงคะที่ตึกแล้วไปถ่ายรายการก็ใช้แล้วก็พี่ปองก็นั่งกับหนูที่ยังเป็นพระอยู่เลยกำลังแบบอ่านสคริปต์อยู่หนูเอาขึ้นรถเลยพระอาจารย์ตอนนั้นตอนนั้นยังลุกแมนๆอยู่พระอาจารย์ครับนิมนต์ครับเนี่ยนะแมนแมนมีพี่ปองมีพี่จำได้อีกคนหนึ่งเจ๊น้ำโดนหนูเอาลากขึ้นรถหมดมานั่งรถแล้วอุ้ยเก่งนะทิพย์ไพวันเก่งมากเลยขับรถไปแล้วเปล่าวันนี้วันแรก
เออ อ่า อย่างนั้นแบบ รถรถ โอ้โหแล้วเสาเสาศาลาอะไรเยอะไปหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
ก็ยังอยู่ค่ะไม่ได้ไม่ได้แฉลบออกไป
อ่านั่นแหละพี่ก็แบบเฮ้ยก็แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่จะเป็นคนกลัวมากเลย เขาก็เป็นคนขับรถทุกอย่างที่พี่ไปไหนตอนไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่ยอมแต่งงานด้วยเพราะว่านางขับรถให้เหรอคะ
รถซักผ้ารีดผ้าทำจางแบบอารมณ์แบบเมียคนญี่ปุ่นเนี่ยตื่นมาแบบเตรียม
เป็นคนไม่ค่อยมีปากมีเสียงด้วยไหมหรือว่าเวลาอยู่ด้วยกันเขาเป็นยังไงคะเจ๊ส้มเนี่ยเขาแบบเขาเขานิ่งๆแบบนี้ไหมหรือว่าหนูอยากรู้ feel แต่เขาเป็นคนดูแบบสุขุมน่ะเขาดูเป็นคนดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาดุนะคือเขาจะนิ่งแต่ว่า
โอ้ดุด้วยเหรอตายแล้ว
เขาจะดุเขาจะดุด้วยหน้าด้วยอะไรเงี้ยด้วยแบบสายตาแบบ รั่วแล้วนะแบบสมมติพี่ไปไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเขาก็จะดุอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะแบบ ทำไมกดดันจังวะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยนี่มันยังมีผลต่อยอดขายพี่ไหมเนี่ยตั้งแต่พูดเนี่ยมีคนซื้อบ้างไหม
อุ้ยคนดูเยอะขึ้นเวลาพูดเรื่องนี้ต้องพูดเรื่องแบบนี้คนชอบดู
ไม่แต่พี่อันนี้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะผมพี่เป็นคนชอบพูดเรื่องจริงกันนะพี่ก็เลยแบบ
ดีพูดไปเลยเรื่องนี้เรื่องใหม่เดี๋ยวหนูตัดไปลงเนี่ยนักข่าวเตรียมตัดเตรียมไปออกรายการคุยแซบโชว์ได้เรื่องนี้แล้วเอาเจ๊ส้มไปนั่งในรายการด้วยต้องเปิดตัวแล้ว
เล่าแล้ว เล่าแล้ว ไม่ต้องเอ่ยกันเอ่ยบ่อยจังเลยเนี่ยเขาอยากออกสื่อไอ้บ้า น้องรักน้องแล้วจะ
เอ้า อะไรคนอะไรจะแต่งงานแล้วไม่ให้พูดชื่อแฟนงง
นิดนึงเขาบอกอะไรนะมีคูปองมาแล้วลดยี่สิบบาทพูดงี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เรามีคูปองลดยี่สิบบาทมาแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อตอนนี้จากสองร้อยเหลือแค่ร้อยแปดสิบแพรรี่
บอยบ้าไปแล้วได้เยอะขนาดนั้น
หกชิ้นเดี๋ยวมันจะตกเท่าไหร่เนี่ยหารยังไงดีเนี่ย
วายค่าตัวเขาให้เท่าไหร่มาแบ่งให้หนูครึ่งหนึ่งนะหนูเชียร์กันขนาดเนี้ย
เชียร์เลยหกแต่พี่แบ่งให้เอาถ้าน้องอยากได้แบ่งจริงถ้าน้อง
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะ
ถ้าน้องยังรวยไม่พอพี่แบ่งให้ก็ได้
เอาไปเถอะค่ะทุกคนว้ายถูกมากว้ายถูกเวอร์ทุกคนว้ายร้อยแปดสิบบาทได้หกอัน
หกสามจุดแปด เดี๋ยว หกสามจุดแปดเหรอ หกสามอันละสามสิบบาทเองเหรอ
อู้ทุกคนกดเลยว้ายทำไมถูกขนาดนั้นสี่พันคนเออมีคนถามว่าลดหรือแจกทำไมลดขนาดนั้นโอ้แรงมาก
ลดลดยี่สิบบาทเลยเนี่ยทีมงานรีบส่งมาบอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้เฟอันนี้ TikTok จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนไหน
เอาหน้าพระประหลัดทีละมามาขึ้นแล้วก็บอกว่ายังสองร้อยเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อน
โอ้ มันทำไมอ่ะเขาบอกว่า
ไม่ใช่น่าจะเป็นน่าจะเป็นแอคหลุม
มีคูปองมาลดแล้วยี่สิบเนี่ย ราคามันเด้งกลับมาเหรออุ๊ยแต่สองร้อยก็ไม่แพงหรอกก็ตกสามสิบกว่าบาทแต่ถ้าร้อยแปดสิบก็เหลือสามสิบบาทอ่ะแล้ว
ทุกคนสองร้อยสองร้อยก็ถือว่าถูกมาก
นี้ อารมณ์นี้ได้ไหมแบบซื้อไปด้วยเราเล่าไปด้วย
ได้เลยได้เลยก็วกเข้ามาแล้วกันพี่พี่บอวกปุ๊บหนูตบให้ปั๊บอ่ะ
แต่ว่าซื้อซื้ออีกสักร้อยชุดก่อนแต่เล่าเล่าเล่าแบบช็อตเด็ดเลยช็อตแบบ อย่างนี้ได้ไหมเราเราเราสร้างเงื่อนไขกับลูกค้าอย่างนี้ได้ไหมแล้วลูกค้าจะแบบ
ได้กี่คนซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
อ่าใช้บ่อยไหม
อย่างเงี้ย ขอก่อนเลยขอก่อนเลยยี่สิบชุด
อ่ะขอก่อนเลยยี่สิบชุดครับ หกชิ้นแบบนี้สบู่สองก้อนเซรั่มสองหลอดแล้วก็ครีมอีกสองกระปุกนะครับ หกกระปุกหกชิ้นแค่สองร้อยบาทเท่านั้นขอยี่สิบชุดก่อนตอนนี้กี่ชุดแล้วแล้วพี่จะเช็คยังไงว่ามันยี่สิบชุดจริงๆ
ไม่เดี๋ยวให้ทีมงานหลังบ้านเขาไปเช็คเองแล้วก็แอปแอปไป
ทีมงานหลังบ้านเช็คซิทีมงานหลังบ้านเช็คซิอุ้ยแสดงว่าก็แสดงว่าก็ก็จะเกือบห้าพันคนเหมือนที่ตอนพี่ลงนี่ใช่ไหมตอนนี้สี่พันสามแล้วโอ้ยขอบคุณที่กลับมานะครับผมกลัวทีมงานดุมากเลยว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ออกทำไมอะไรเงี้ยพี่กลัวกลัว
เออแอปแอปไป
เนี่ยเห็นไหมพี่พี่ยังแต่ก่อนพี่กลัวใครไหมล่ะตาอ้วนโดนด่าเตะกระติกใส่
เราก็วีนไปบ้างไปคนดูห้าพันก็บุญเท่าไหร่แล้ว
เอางี้พี่ก็เลยไปเอาพี่เอ่ยเลยกันพี่เอ่ยหมดเลยอ่ะไหนๆก็จะรู้ละ
ค่ะ อ่ะ
ก็พี่ไปบ้านห้วยเมงที่เขาปลูกส้มเยอะๆอ่ะน่าชื่อนี้ซะอีกส้มสีทองส้มใส่น้ำผึ้ง
ค่ะ
ญาติเขาก็มีสวนส้มแล้วพี่คือพี่ได้ยินอะไรส้มๆไม่ได้พี่ชอบพี่ก็ไปถ่ายสวนส้ม อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือครั้งแรกที่ได้เจอกันเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับพี่ก็ยังไม่ได้เจอญาติผู้ใหญ่ไม่เจอพ่อแม่เขาก็ยังไม่มั่นใจตัวเองแล้วว่าชีวิตตัวเองจะยังไงอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็เลยแบบโอ้
ตอนนี้อะไรไอ้ที่ไปเนี่ยคือหลังจากที่ลาสิกขานานหรือยังคะ
ก็โอ้เนี่ยเพิ่งไป เนี่ย สามอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าแล้วที่อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้ล่ะ
นี่อันนั้นก็แค่แบบว่าทำงานร่วมกัน
อ๋อทำงานร่วมกันแต่ว่าเพิ่งจะมาคิดแบบจริงจังก็คือไม่นานนี้
ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อขอโทษค่ะ ไม่หนูจะได้เข้าใจให้ถูกไงว่าเออว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงว่าเออแล้วหนูจะแบบหนูจะไปเล่าถูกเดี๋ยวถ้ามีคนถาม
เล่าให้ดีด้วยนะทีนี้
อ่าเล่าได้ดีไม่ต้องกลัวหนูอ่าโอเค
พี่ก็เลยอ่ะที่ที่บ้านห้วยเมงตอนนี้เพื่อนเพื่อนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์เริ่มจะนัดกันละหลายๆคนก็เริ่มนัด อ่าพี่ก็เลยไปบ้านห้วยเมงก็ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายติดฝั่งลาวเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาเที่ยวเชียงของแต่เมืองมันเงียบหน่อยเดินเดินชิวๆเสร็จเดี๋ยวไปเชียงแสนคึกคักขึ้นเดี๋ยวพาไปสามเหลี่ยมทองคำคืออย่างนี้พี่ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่จะเงี้ยกันสมมติอยู่ร้านกาแฟเงี้ยพี่ก็จะไปนั่งโต๊ะนึงพี่ก็จะมองอะไรเงี้ยเอ๊ะนี่แม่เธอนะนี่น้องเธอนะนี่เธอนะอ่ะหรือเธอไปนั่งที่ร้านอาหารพี่ก็จะไปนั่งอีกโต๊ะนึงกับอภิรักษ์กับน้องอีกคนหนึ่งอยู่ที่เชียงรายแหละ
ค่ะ
ก็คิดไว้อย่างนั้นคุยกันอย่างนั้นทีนี้เขาก็อ่ะไปอยู่ตรงไอ้ไอ้แยกส้มว่าเขาปลูกส้มขายใช่ไหมล่ะ อ่ะสักหน่อยเขาบอกไปอยู่บ้านญาติเว้ยพี่ก็เอาอย่างไรดีวะ ไม่อยู่ร้านกาแฟไม่อยู่ร้านอาหารจะไปนั่งมองแล้วขำๆแม่เขาไม่รู้ว่าเป็นเราว่าที่ลูกเขยเนี่ยอะไรเงี้ย สุดท้ายพี่เลยพี่เข้าไปในบ้านเลยแล้วกัน เขาก็นั่งคุยกันอยู่เจ็ดแปดคนญาติเขาก็นั่งเก้าอี้คุยกันเพราะว่าแม่เขาก็เซอร์ไพรส์ญาติไม่ได้บอกว่าจะมาญาติก็เซอร์ไพรส์ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยตาก็เอ๊ะเซอร์ลูกสาวกลับมานะอะไรเงี้ยหลานก็มาด้วยนะหลานสองคนลูกหลานสาวหลานชายอะไรเงี้ย
ก็เลยคุยกันอย่างเงี้ยเหรอครับเป็นเรื่องเป็นราวเหรอ
จอดรถปุ๊บจอดรถปุ๊บพี่ก็เดินเข้าไปเลย สวัสดีครับเขาก็เฮ้ยมหาสมปอง กำลังจะแนะนำตัวแล้วผมมหาสมปองครับยังไม่
โอ้ไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะใครไม่รู้จัก
เอ้าเอ้ามหาสมปองก็นี่อ้าว ทำไมเสียงอีสานอ่ะเสียงแบบเอ้านี่มันเชียงของเชียงราย เอ้ามหาสมปองจะเนี่ยผมก็มีผมก็พี่ก็แซวอะไรที่บ้านนี่มีเก้าอี้นั่งไหมครับเนี่ย เขาก็เอาเก้าอี้มาให้นั่งเนี่ยผมก็นั่งสวัสดีครับ นี่ก็ยิ้มก็ขำอะไรเงี้ย ยิ้มแบบงงๆกล้าเข้ามาอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนเขานะครับคือกูก็ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อแฟนกูเลยมึงก็กล้าเอ่ยเอ่ยตลอดเลยนะ เขาก็เฮ้ย ใช่เหรอ พูดเล่นใช่ไหมมุกใช่ไหมกล้องอยู่ตรงไหนเนี่ยถ่ายรายการหรือเปล่าหาสมปองทำช่องทำอะไรอยู่รู้จักแล้วแล้วชอบพูดเล่นชอบพูดมุก
อืมอืมอืม
พูด ผมก็เลยอ๋อผมเป็นจริงครับก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้วล่ะที่ตัดสินใจแบบคบกันอะไรเงี้ย แล้วแม่เขาก็นั่งแบบงงๆยิ้มยิ้มนิดนึงผมก็ไม่ได้บอกแม่นะครับผมก็ยังไม่กล้าบอกอะไรเงี้ย ก็อ่ะบอกเลยแล้วกันอะไรเงี้ย แต่หน่อยก็คือ
แล้วเขายังไงคะผู้ใหญ่เขายังไงคะ
ผู้ใหญ่เขาก็ทั้งงงจริงใช่ไหมพูดเล่นหรือเปล่าใช่เหรอถ้าแต่งจะแต่งที่ไหนเอ้าก็แต่งหมู่บ้านนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเป็นพระมหาสมปองมาก่อนมันมีศักดิ์ศรีไหมผมไม่แจกซองนะแต่ผมจะเป็นแบบ คิว อาร์ code ใครโอนปุ๊บเนี่ยหน้ากับจำนวนเงินจะขึ้นประกบคู่กันเลยนะ ใครโอน
<laughs> โอ้คิดไปถึงช็อตนั้นแล้วเหรอ
ใครโอนห้าสิบ
ตายอ่ะแล้วแล้วหนูก็ว่าจะจะแบบร่วมงานด้วยสักสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วสิ
เนี่ย พี่กำลังพูดว่าสองร้อยมันก็จะแช่หน้าแพรรี่ว่าแพรรี่สองร้อย อ่าคนนั้นคนนี้ห้าสิบบาทร้อยบาทเดี๋ยวพี่จะแช่ แช่แฉนานๆในประมาณสิบห้านาทีใช้แบบพันหนึ่งสองพันหมื่นหนึ่งบางคนมาอุ้ยใหญ่โตร่ำรวย
แป๊บเดียว
สิบห้าวิพอคนร่ำรวยไม่ต้องโชว์ตัวมาก
เออเออ อืมอืม
หรือให้ชาวบ้านแบบทำข้าวหม้อแกงหม้อมาร่วมกัน เพราะหลังๆพี่ไปทานแบบโต๊ะจีนแล้วพี่รู้สึกไม่ค่อยอร่อยพี่อาจจะเจอร้านไม่อร่อยก็ได้
สรุปวันที่เท่าไหร่นะ
สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ทำไมถึงไปปลายปีจัง
พี่กะอย่างนี้ให้คนมาเที่ยวปีใหม่แถวเชียงราย
อ๋อ
แล้วไม่ต้องมาเน้นงานแต่งผมหรอก
แล้วหนูต้องขับรถไปนู่นเนาะ
คุณ คุณจะนั่งเครื่องบินมาลงเชียงรายคุณจะขับรถมาเรื่อยๆเพราะว่ามันจะหยุดที่วันนี้หยุดหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปแน่ๆหรือรัฐบาลเอาใจประชาชนหยุดสิบวันอย่างเงี้ย คุณมาเที่ยวปีใหม่แล้วคุณแค่แวะงานแต่งผม
ยี่สิบเก้าไม่ได้เหรอยี่สิบเก้ามาวันไม่ดีเหรอ
ก็ได้นะ
<laughs> ไม่เหลือเผื่อเผื่อให้คนอื่นที่เขาแบบว่าเขา เขาอยากมางานแต่งแต่เขามี feel เขาอยากจะกลับไปปีใหม่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่ยังยังเปิดกว้างเรื่องวันที่อยู่ตอนเนี้ย
อ่าดีค่ะหนูว่านะเดี๋ยวเผื่อแบบหนูไปแล้วหนูเพราะว่าหนูว่ามันต้องกลับมาบ้านไง
แพรรี่มันมีช็อตเด็ดอย่างนี้คือ พ่อเขาไม่ไม่ได้มากับเขาเขามาแต่แม่กับเขาแล้วก็น้องน้องชาย
ค่ะ
เขาวิดีโอคอลหาพ่อเขา
โอ้ให้พ่อด้วยอ่ะ
คือบอกสวัสดีครับเอาเอ้า อาสมปอง
<laughs> อ้าวอีกแล้วเหรออ้าวอีกแล้วเหรอ
พนมมือเอ้าสวัสดีครับพ่อครับพี่กับพ่อกันไง ให้ผมแต่งวันเกิดเขาหนึ่งมีนา หรือจะให้แต่งวันเกิดผมสามพฤศจิกา อะไรรู้ไหมว่าที่พ่อตาพี่ แล้วแต่ท่านเลยครับ
พนมมือด้วยเหรอ
พี่ชอบแต่พนมมือ ครับแล้วแต่ท่านเลยครับเนี่ย เอางี้ว่าที่พ่อตาใครที่จะพนมมือคุยกับลูกเขยว่าว่าที่ลูกเขยว่าแล้วแต่ท่านเลยครับอะไรเงี้ย
เออ
ทีนี้พี่กรุงพี่กรุงก็แบบอาจารย์สามพฤศจิกามันเพิ่งเปิดเทอมสองผมต้องสอนหนังสือผมไม่น่าจะสะดวกไปอาจารย์ก็เลยแบบใกล้ๆปีใหม่ได้ไหมล่ะจะได้แบบปีนี้เราจะไปเที่ยวปีใหม่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย แล้วแวะงานแต่งอาจารย์สมปองแต่ถ้าพี่ขยับมายี่สิบเก้าเนี่ยแพรรี่ต้องมานะเฮ้ย
อ่ะให้มันให้มันแบบอย่าติดปีใหม่ไปได้ไหมคะเผื่อแบบคนเขาแบบ
เหตุผลที่ไม่ให้ติดปีใหม่เกินไปเพราะ
ก็เสมือนอย่างหนูว่าคือปีใหม่หนูไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าหนูมีลูกน้องไงฮะหนูต้องแจกโบนัสหนูต้องทำบุญปีใหม่อะไรที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณท่านที่กำลังซื้อนะครับ เอางี้พี่เชิญคนที่อยู่ในไลฟ์เข้ามาเลยไหมเนี่ย
สี่พันกว่าคนไล่ส้มพอเหรอคะต้องสี่พันไล่เลยนะ
เห็นด้วยกับพี่ไหมพี่อยากจะแบบว่าฐานแดงๆแล้วเอาข้าวเหนียวมาจีทาไข่ ยืนเรียงกันสักสิบยี่สิบคนทาไข่แล้วก็แบ่งกันกินข้าวหม้อแกงหม้ออารมณ์งานวัดเราเป็นมหาเก่าไง
ดีแต่ว่าเตรียมอาหารให้พอนะคะ
คุณปิ้งปลามาสองตัวคุณก็กินเองตัวหนึ่ง
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งคุณก็เอาเข้ากอง
นี่จะไปลงทุนอะไรเลยเหรอคะเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาดีนะครับว่าส้มมันออกออกลูกใช่ไหมคะด้านหน้าหนาวพอดีใช่ไหมคะ
นี่ อ่าใช่น่าจะออกชุดแรกชุดแรกน่าจะออกประมาณ
ใช่ใช่ใช่เพราะหนูเคยไปอยู่
อ่าชุดสองก็จะออกประมาณเนี่ยเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยเขาจะบอกส้มชุดแรกชุดสองอะไรเงี้ย มานะครับใครที่สะดวกมาบ้านห้วยเมงตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
แล้วมีแผนที่จะมีเบบีเมื่อไหร่คะ
พี่ก็น่าจะจัด
ว่าสมมติว่าแต่งแต่งเอ่อยี่สิบเก้าธันวาเนี่ยมีเบบีไว้รอไว้ก่อนสักกันยาไหมคะ
ฮะ ว่าเราจะไม่แต่งงานเรามีอะไรกันได้ด้วยเหรอ
<laughs> อ๋อ
มันได้เหรอ
ช่างกล้าเนาะ
มีคนต่อรองว่าคริสต์มาสเลยดีไหมคะยี่สิบห้าธันวาเวลากำลังดีอ่ะเสนอมาได้นะอยากให้ผมแต่งวันที่เท่าไหร่ที่จะสะดวกแวะมา ได้ไหมแต่พี่จะมีก๋วยเตี๋ยวพี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวพี่จะก๋วยเตี๋ยว standby สักพันชามอย่างเงี้ยก็ค่อยคิดไปว่ากี่บาท
ดีง่ายดีอาอาหารที่มันเป็นอะไรแบบที่ง่ายๆอ่ะดีค่ะถ้วยโฟอะไรที่คนทานแล้วแบบ
ผัดไทยผัดไทยสักห้าร้อยห้าร้อยชาจานอย่างเงี้ยหรือข้าวผัดสำหรับเด็กพี่ก็นึกถึงเด็กมาแต่เด็กอาจจะไม่ได้มาเยอะเป็นพันหรอกอะสามร้อยจานอย่างเงี้ยมันจะจืดหน่อยจะไหม
ง่ายๆเดี๋ยวหนูอาจจะหาเอาอะไรไปเลี้ยง
นี่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรดีช่วงช่วงช่วงเวลาประมาณนี้ง่ายๆอะไรเงี้ยให้คนแบบหิ้วถือไปได้ถือกินได้ถือกินได้จะเป็นชุดไปสักห้าร้อยสักพันหนึ่งอะไรเงี้ย
พี่ประทับใจคุณตามากเลยอ่ะคุณตาอายุประมาณเท่าไหร่เธอ <laughs> เท่าไหร่เธอ เก้าสิบสาม ตอนแรกพี่ก็นั่งข้างล่างแล้วก็นั่งคุยคุณตาพี่พี่คือพี่เป็นประจบคนไม่เก่งนะถ้าคนไหนดุดุเช่นพระเถระดุดุพี่จะไม่กล้าเข้าใกล้แต่พระเถระใจดีพี่จะเข้าหา เอ่อโทษทีอ่าพี่ก็ไปนั่งคุยคุณตา ผมจะแต่งงานกับหลานคุณตานะอย่างเงี้ยอุ้ยเก้าสิบกว่ายังแข็งแรงมากพี่ก็เลย ซื้อใจดีกว่าเอาตังค์ให้พันหนึ่ง แกก็อวยพรแบบเชื่อเชื่อไหมอายุวัฒโก ธนวัฒโกศิริวัฒโกแบบเฮ้ยพี่แบบ
อ๋อฟิลพระเหรอพระเก่าเหรอคะ
ไม่แน่ใจน่าจะไม่ถึงกับพระเก่าแต่ว่าแกจำเก่งแล้วเก้าสิบสามแบบอายุวัฒโกพี่ยังเรียงธนวัฒโกก่อนเลยศิริวัฒโกก่อนในหัวพี่นะแต่คุณคุณตาเหมือนแม่นเลยอะ สุดท้ายพี่ทนไม่ไหวพี่เลยไปนั่งข้างๆแกจะเป็นแบบม้านั่งยาวๆนั่งแล้วแบบมีหลานคนหนึ่งชื่อน้อง โบนัสก็เอาเท้าปลายเท้ามาแหย่เท้าพี่พี่ก็เลยเออเมื่อยเท้าพอดีแหย่สนุกอะไรเงี้ยแกก็ถามว่า พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่งจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย อุ้ยเรื่องนี้เขาพูดเล่นก็ได้นะครับคุณตาอะไรเงี้ยไม่ไม่พูดเล่นหรอกครับอะไรเงี้ย ว่าแต่งจริงๆอะไรเงี้ย โอ้รู้สึกแฮปมีความสุขแล้วก็เริ่มมีชาวบ้านเว้ยเริ่มเริ่มมาเริ่มมาแบบ มาดูว่าที่หลานเขยคนใหม่ลูกเขยคนใหม่
ผูกคองผูกแขนเรียบร้อยหรือยังคะ
อะไรนะ
ผูกคงผูกแขนกันหรือยังเหมือนแถวอีสานเขาจะมีผูกแขนอะไรเงี้ย
มีมีมีทางเหนือก็จะมีเช่นเดียวกันนะ นะเอาอย่าลืมนะครับลดยี่สิบบาทเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจหรือว่าสองร้อยเหมือนเดิมโอ้สองร้อยก็คุ้มนะไม่ต้องลดเป็นร้อยแปดสิบหรอก นะอ้าวอ้าวอ้าวทีมงานเตือนว่าอย่าคุยยาวสิ
ได้เลยค่ะปักตะกร้าเลย
ถ้าเราคุยแต่เรื่องอื่นมันจะปลิวใช่ไหม ใช่ไหม อ่าอ่าก็นี่นะครับอย่าลืมนะครับสบู่สองก้อนนะครับเป็นสบู่ผักเขียวนะครับหน้าเราเจอฝุ่นเจออะไรก็ล้างหน้าไปให้สะอาดด้วยสบู่ผักนะครับจำง่ายๆเลยให้ไปสองก้อนเลยครับสองก้อนยังไงเผื่อบางคนอยากดูอยากดูไหมฮะ ดูไหมเนี่ยพอคุยเรื่องนั้นมันยาว <laughs> โอ้นี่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 อย่างนี้เลย เอ๊ะแล้วเน้นสีวันเกิดพี่ด้วยนะแพรรี่วันศุกร์วันเกิดพี่
เนี่ยบอกเลยใครจะอันนี้ก็คืออันนี้ก่อนเลย
แต่พี่ หอมแบบกลิ่นพอดีเลยเนี่ยสบู่สองก้อนสีแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยเอาไปล้างหน้า ถามว่าล้างตัวได้ไหมโอ้ล้างหน้าได้ก็ล้างตัวได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ ให้เจ้าของร้านโซยูแห่งนี้ได้ใช้นะครับสบู่สองก้อนไม่พอครับเราก็มีนี่เลยฮะ อ่า เซรั่มพยาผมหันหน้าถูกไหมเนี่ยหน้าถูกไหมครับนี่ครับให้ไปอีกสองหลอดนะอันนี้ก็จะทำให้แบบว่าหน้าขาวกระจ่างใสเพราะว่า
มีคนบอกว่า
ว่า
ถ้าได้เห็นหน้าเจ้าสาวจะช่วยกดหนึ่งร้อยชุด
ใคร จริงไหมหลอกหรือพูดเล่น อย่าหลอกพี่นะผมไม่ผมไม่เคย
ทุกคน ทุกคนทุกคนถ้าทุกคนช่วยกันกดคนละชุดหนึ่งร้อยคนเดี๋ยวพี่ปองเอาหน้าเจ้าสาวออกให้ดูเอาเปล่าเอาไหมโอเคไหม
แล้วนักข่าวจะมากวนชีวิตเขาไหมอ่ะผมไม่หรอกตอน
เอาไม่ไม่กวนหรอก
ตอนนี้พี่กระแสอะไรไม่เท่าไหร่พี่แก่แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ให้เขาคุมไอ้เขาให้เขาคุมหมวกกันน็อกหรือว่าอะไรมาออกก่อนก็ได้
คือพี่โชว์หน้าเขาได้เลยนะก็อยู่ที่ตัวเขาจริงๆถ้า พี่ไปงานถ้าใครสังเกตก็เห็นหลังๆพี่ไปไหนพี่บอกเลยนะ แฟนผมครับว่าที่เมียผมครับจริงเหรอสามสิบธันวานี่แต่งแต่ตอนนี้แพรรี่บอกยี่สิบเก้าธันวาได้ไหมจะได้กลับมาบ้านทันอะไรเงี้ย
ได้เลื่อนสักนิดนึงอ่ะอย่าให้ติดปีใหม่ได้ไหมคะ
เอารถบัสขนมาเที่ยวเชียงของเชียงรายสิแล้วก็ไป
เดี๋ยวหนูเช่ารถตู้สองรถตู้เลยเอาทีมงานหนูไปเด็กเด็ก
เออ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบปีเก้ารถตู้
ไม่แต่ว่าแต่ว่าที่บ้านอ่ะคือมันต้องจัดทุกปีค่ะที่บ้านวันวันที่สามสิบเอ็ด เพราะว่าเดี๋ยวมัน
ยี่สิบเก้าวันอะไรยี่สิบเก้าเอ้ยอย่าลืมนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่พูดไปเรื่องนี้เดี๋ยวขอโทษ
ทุกคนช่วยกดตะกร้าทุกคนทุกคนช่วยหน่อยเดี๋ยวอาจได้เห็นเดี๋ยวอาจแล้วอาจใช้คำว่าอาจอาจ <laughs> กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
พี่จะพูด พี่จะพูดส่วนประกอบมีไฮยาลูรอนนี่แล้วก็มีวิตามิน บี สาม ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยอย่าลืมกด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 ตะกร้ากดตะกร้าสั่งสั่งสั่งเลยเอาอยากเห็นหน้าเจ้าสาวผมมาคนละชุดมา สี่พันสองร้อยคน
เออใช่คนละชุดที่ปะ
สี่พันสองร้อย คนคนละชุดเอางี้จะได้เป็นเงินที่ผมจะแต่งเขา
ว้า
เดาซิพี่พี่จะแต่งเขาเท่าไหร่เดาซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนจะแต่งเมียทั้งทีตอนนี้ยังไม่มีเงินเลยเหรอ
ก็นี่ไงก็หวังนี่แหละ
โอ้ยตายแล้ว
เอาตรงๆพี่พี่ตั้งใจจะแต่งเขาล้านหนึ่ง เนี่ย นี่แหละวันนี้จะเริ่มประเดิมเก็บเงินแต่งเขาเลย
อ๋อ
อ่า
อ่าโอเคเข้าใจเห็นความตั้งใจเลยทุกคนช่วยหน่อย
ก็เลย ก็เลย หน้าตัวเองก็ต้องนุ่มหน้าเจ้าสาวก็ต้องนุ่มหน้าทุกท่านต้องนุ่มไปด้วยกันไปงานเนี่ยจะเป็นผู้มีพระคุณผมเลยนะเนี่ยวันนั้นที่เป็นคนแบบว่า เอฟ ไปไง กดตะกร้าไงมาไหนข้าวจีอยู่ไหนไหนอาหารของฝีมือคนบ้าน
ทุกคนกดเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันมา
ฮ่องกงอยู่ไหน
พี่ปองขายของก่อนช่วงที่หนูไปชิงช่องแป๊บนึง
สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นเป็นโปรแต่งงานแพรรี่เมื่อกี้ก็แซวว่าโปรแต่งงาน
โอ้ยแรงมาก
โปรแต่งงาน
ทำไมจะแต่งก่อนน้องล่ะ
ตกลงคุณเป็นใครอ่ะผมก็เรื่อยอ่ะผมก็ตามคุณอยู่ก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนี้
ใช้คำว่าคุณเป็นใครเนาะ
เออแล้วแบบว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่เหมาะมีคู่หรือว่าเราจะเหมาะแค่มีเงินหน้าอะไรเงี้ย ของข้ากันไป
หนูยังหาไม่ได้เลยเนี่ยหาให้หนูสักคนหนึ่งสิไหนบอกจะหานักบอลให้หนูล่ะ
อุ้ยเยอะนะนักบอลเลยจะเอายังไงได้นะ ได้
พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาหรอกครับพูดเล่น
อยากเห็นหน้าเจ้าสาวไหมครับอยากเห็นหน้าเจ้าสาวกี่ชุดดีแพรรี่ช่วยดู
อยากเห็นมากหนึ่งร้อยชุดอย่างต่ำค่ะ
หนึ่งร้อยชุดวันนี้
ขอหนึ่งร้อยชุดค่ะเดี๋ยวให้เห็นหน้าเจ้าสาวเลย
ต่อให้เขาไม่อยากจะออกสื่อผมก็จะล็อกคอเข้ามา
ล็อกคอเลยเหรอครับปกติเราโดนเราเป็นฝ่ายโดนล็อกใช่ไหม
บ้าง เขา พี่เข้าใจแล้วผู้ชายเลยมันกลัวเมียแล้วมนุษย์เมียบางทีว่าพอพอจะเป็นเมียมันจะเหมือนมีความดุ
อืมอืม
มันมีความดุมีความ ต้องจู้จี้จุกจิกต้องดุต้องแบบทำให้เรากลัวทั้งที่
คุยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ feeling จากตอนที่เราอยู่คนเดียวมาตั้งครึ่งค่อนชีวิตเนาะเพราะว่าเป็นพระอย่างเงี้ยแล้วออกมาแล้ววันหนึ่งเรามีคู่ชีวิตเนี่ยมันชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะเอาเอาทั้งในแง่ดีและไม่ดี
ในแง่ ไม่ดี
เอาแง่ดีก่อนแง่ดีก่อนอะแง่ดี
ผมพูดตรงนี้ต้องดื่มน้ำอ่ะ
แง่ดีของการที่เรามีคู่ชีวิตนั่นคืออะไรคะ
มันมีพลังใจเวลาที่เหมือนที่พี่ว่าพี่อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันรู้สึกแบบ โหมันจะอยู่คนเดียวยังไงวะเพราะว่าพี่บวชมานานพี่เหมือนแพรรี่ที่ทำทุกอย่างเป็นเองหมดเลยขับรถเองซื้อเสื้อผ้าเองอะไรเองอ่ะพี่จะไม่เป็นแต่ว่าวันนี้พี่ควรแต่งตัวยังไงอะไรมันแมทกัน
อ่าก็จะมี คนข้างๆดูแลให้หมดเลย
เอาแค่รีดรีดผ้าพี่ก็ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรีดทำไมต้องมันผ้ามันต้องเรียบขนาดนั้นเลยเหรอผ้ามันแบบไม่เรียบไม่ได้เหรอเราจีวรเราไม่เคยรีดใช่ไหมเหมือนพี่พจน์อานนท์ชอบให้รีดจีวรแล้วเราก็จะบอกว่าพี่พจน์พระที่ไหนเขาก็ไม่รีดจีวร มันต้องเปลืองไฟขนาดนี้เนี่ยรีดจีวรผืนใหญ่ๆเนี่ยแล้วแกก็ชอบไปรีดเรียบจนบอกเราเห็นเหมือนกันพี่รู้สึกเสื้อผ้ามันต้องรีดตลอดขนาดนั้นเลยเหรอมันจะยับ
เออเออเออ
พอเราใส่มันก็ต้องยับไหมเนี่ยอ่ะเขาก็จะรีดผ้า พี่พี่จะใส่ชุดยังไงดีให้มันเข้ากันเลยพี่ก็ไม่รู้เขาก็ก็เตรียมให้อย่างเงี้ย เฮ้ยชุดอาบน้ำเราอยู่ไหนเนี่ยสบู่ยาสีฟันอะไรต้องอะไรยังไงบ้างเนี่ยเนี่ย
เตรียมให้เราหมดเลย
หรือครีมที่ที่ที่สบู่ที่จะมีครีมทาเนี่ย พี่พี่ทาเองได้แต่พี่ก็ไม่อยากทาเองอะไรเงี้ยพี่เอ้ยทาพี่หน่อยเหมือนอารมณ์ขี้เกียจอะทำให้หน่อยจริงๆมันอาจจะเป็น skinship ก็ได้แบบอยากให้แต่เนื้อต้องตัวอะไรเงี้ย
เออ
โอเคอาหารก็อาจจะทำเป็นแต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่าก็จะแบบ ยังให้พี่ตุ้ยทำให้อยู่แต่เขาก็จะ
หนูอยากรู้ว่าหนูอยากรู้ว่าพี่ปองเป็นคนที่มี moment ซึ้งๆไหมคะ moment แบบหวานๆที่ทุกคนไม่เห็นอะเวลาพี่ปองมีสาวอะ feel สมปองเวลามีสาวมันเป็นยังไงหนูอยากรู้ว่าหนูไม่เคยเห็นเพราะว่าพี่ปอง keep look มาก
วันนี้พี่เปิดประตูให้เขานะ
เปิดประตูอะไรคะประตูห้องน้ำ
พี่อนันต์เนี่ย เปิดประตูรถเปิดประตูรถ
เอาเลย
เขาจะขึ้นรถพี่มีอารมณ์เปิดประตูให้เขา
เอาทำไมต้องเปิดเขาเป็นคนขับนี่
ไม่ไม่ไม่วันนี้คนอื่นขับวันนี้ไม่ได้เอารถมาวันนี้บินมาลงเชียงใหม่ไปบ้านเดียไดแล้วก็มาเชียงราย
อ๋อค่ะ
มีมีมีน้องมีพี่ที่ดูแลมีเจ้าของไร่ชาฉุยฟงนะเอาฟู่ดูแลเนี่ยตอนนี้เขาไปดูคอนเสิร์ต พญาเมงรายมาราชใช่ไหม ลาบานูนนะวันนี้มีลาบานูนนะเมื่อกี้พี่นั่งทานข้าวกับพี่เมธีพี่อนันต์เสียดายพี่พี่เมย์เขานอนเก็บแรงอยู่พี่เป็นมือกลองแทนแล้วเนี่ยนั่งทานข้าวกับลาบานูนเนี่ยจริงๆทีมงานเนี่ยไปหมดแล้วตอนนี้
เอา feel ก่อนแล้วก็เปิดประตูรถอันนี้คือ feel แบบที่คนไม่เคยเห็นหวานหวาน
เปิดประตูรถ ปิดประตูรถแต่พี่แต่พี่ก็จะเหมือนอารมณ์แกล้งว่าเออเปิดประตูให้แต่ว่าเออปิดปิดใส่ขาดีไหมนะอะไรเงี้ย อารมณ์แบบคือไม่อยากให้มันเลี่ยนไปอะไรเงี้ยปิดใส่ขาดีไหมอะไรเงี้ย
มีเวลามีมีมีแบบแนวแบบพูดซึ้งๆใส่กันไหมแบบแบบเราพูดใส่เขาอย่างเงี้ยแบบซึ้งๆแบบผู้ชายจีบแอลสาวอะมีไหม feel พี่ปองมีไหมคะ
เอาแบบทั้งพูดกับเขาและไม่พูดกับเขาเวลา เวลานอนหลับเนี่ยพี่ก็จะมองเขาแต่เป็นอารมณ์ซึ้งซึ้งส่วนตัวมั้งคือ เออเขาน่าจะสบายกว่านี้นะ เฮ้ย
อ๋อ
เราก็มีชื่อเสียง
เนี่ยพูดเดี๋ยวก็ร้องไห้อีกแล้วพูดเดี๋ยวร้องไห้อีกแล้วเนี่ยน้ำตาเริ่มมาแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ตอนแรกไม่ไม่ร้อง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 
อ๋อไม่ร้องโอเค
เขาน่าจะสบายกว่านี้เอาตรงๆ พี่น่าจะรวยเหมือนแพรรี่เนาะพี่น่าจะมีรถหรูๆขับเนาะพี่น่าจะมีบ้านหลังใหญ่ๆแบบแพรรี่ไม่ได้ไม่ได้คิดจะเปรียบเทียบแต่แค่แบบว่าเฮ้ยเราก็น่าจะมีความสามารถอย่างนั้นได้ไม่ต้องเท่าน้องหรอกแต่ว่า สักครึ่งหนึ่งของน้องอะไรก็น่าจะดีเขาน่าจะสบายกว่านี้เขาไม่ต้อง ลำบากขนาดนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปทุกอย่างจะเปลี่ยนแน่นอนหนูมั่นใจ
แล้วก็ ต่อไปพี่ก็จะคุยกับเขาต่อหน้าเนี่ยตอนนี้จริงๆเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยว่าเฮ้ยฉันก็อยากให้เธอ
อ่ะ
ฉันอยากให้เธอสบายกว่านี้ฉัน
ม้วนทิชชู่แล้วมั้งเนี่ยหนูว่าเจ๊เจ๊นั่งม้วนทิชชู่แล้วมั้งหนูว่า
ขออนุญาตดุกูจังเลยดุมากอ่ะอย่าลืมสินค้านะครับเดี๋ยวปิว สบู่สองก้อนนะครับสีฟ้าล้าง
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาโอเคโอเคโอเคกดตะกร้าค่ะทุกคนกดตะกร้า
กดตะกร้าก็กดตะกร้าต้องเตือนให้เขากดตะกร้าอย่าลืมเคาะหน้าจอด้วยนะครับ เคาะหน้าจอโอ้เมื่อกี้หัวใจเป็นล้านเหรอพี่ก็ลืมดูพี่ก็มองแต่หน้าเวลาพี่พูดแบบพี่จะมองแต่หน้าพี่ไม่ค่อย
นี่เดี๋ยวก็ทุกคนกดหัวใจหน่อยค่ะถ้าหัวใจถึงหนึ่งล้านเดี๋ยวเจอหน้าเจ้าสาวเลยค่ะว่าที่เจ้าสาว
ตอนนี้เจ้าสาวจะกดเองแล้วอยากโชว์หน้าไง กดนะครับกด
มีคนถามว่าได้ร้อยชุดยัง
เออกี่ชุดแล้วเนี่ย
ปักหมุดค่ะทุกคนปักหมุดบอกแอดมินปักหมุดหน่อย
แอดมินปักหมุดนะครับแอดมินครับปักหมุดหน่อยเอาให้ร้อยชุดร้อยชุดเห็นหน้าเลยอ่ะ พี่สัญญาเห็นหน้าเลยเพราะว่าจริงๆพี่ก็อยากจะเปิดเขาแบบ ให้เกียรติ
แล้วพี่สะใภ้หนูเขามีแบบ feel แบบพูดอะไรหวานๆไหมเขามีพูดจาหวานๆไหมเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยเห็นเขาพูดหวานๆเขานิ่งมากเลยอะ
หวานหวานเหรอ อ๋อ ทุกครั้งที่ที่เราคุยกันอ่ะเราจะแบบหอมแก้ม ซ้ายขวาขวาซ้ายก็แล้วแต่ จุ๊บปากแล้วก็บอก เอ่อรักพี่ค่ะนี่ครับ
ไว้ขอส่งคลิปให้หนูดูบ้างได้ไหมหนูไม่เคยเห็น
อันเนี้ยอันนี้ต้องทำทุกวันไม่ทำนี่โดนดุด้วยนะแบบ
จริงเหรอ
หอมไม่ยังอย่างเงี้ยซ้ายขวาจุ๊บปากแล้วก็
พี่ปองหอมผู้หญิงเป็นเหรอหนูถามจริง
พี่ก็เพิ่งหัดได้ได้ไม่กี่เดือน พี่ก็เพิ่งหัดไม่นานพี่เป็นคนไม่อะไรอย่างนี้เลย
พี่ปองหอมผู้หญิงเป็นเหรอหนูไม่อยากจะเชื่อ
ซ้ายขวาจุ๊บปากแล้วก็รักพี่นะแล้วก็รักเธอนะอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆก็เอ่ยชื่อเขาแหละมึงเอ่ยชื่อบ่อยกว่ากูอีกนั่งเลย
เจ๊ต้ม
อีกแล้ว คือต้องเอ่ยต้องเอ่ยต้องเอ่ยทุกวันต้องหอมทุกวันวันไหนที่แบบเพลียหลับแล้วแบบตื่นเช้ามาอ้าวเมื่อคืนไม่ได้แบบ หอมกันไม่ได้บอกรักกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยเราเรามันขาดกันไม่ได้
เหมือนมันเป็นการเติมพลังใจให้กันใช่ไหมคะ
ของเรา
อ้าว
อ๋อแบตมันใกล้จะหมด